สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง fidela tv Thailand ผม Day Sonic Vision พบกับ Product ในส่วนของ Morel นะครับ เป็นรุ่น Plug and Play นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงตรงรุ่นสำหรับรถ bmw นะครับ ตัวนี้เราจะมาแนะนำเป็นรุ่น bmw ไอ พี สี่สิบสอง นะครับ เป็นลำโพง two way คู่หน้านะครับสำหรับรถ bmw Plug and Play นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลำโพงประมาณขนาดประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ซึ่งใส่ตรงรุ่นเข้ากับลำโพงเดิมกับรถได้เลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องตัดต่อสาย เราจะมีปลั๊กมาให้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งเสียบเข้ากับลำโพงได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสียงแหลมก็จะใส่ตำแหน่งเบ้าเดิมได้เช่นกันนะครับ ของลำโพง Morel ตรงรุ่น Plug and Play bmw นะครับ ในส่วนของ bmw ตัวนี้เราให้มาเนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมคือ spacer บางรุ่นอาจจะต้องใช้ spacer หลายแบบ เราจะมีให้เลือกในกล่องนะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง ซึ่งมาให้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ spacer แล้วในส่วนของกล่องก็จะมีคู่มืออุปกรณ์นะครับ เสริมในการแกะข้างประตูนะครับ ซึ่งเราจะแถมมาให้ในตัวกล่องนะครับ ในตัวลำโพงครับในส่วนของต่อไปนะครับจะเป็นลำโพง ไอ พี bmw สี่ สอง สี่ ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็น coax ใส่ในด้านหลังนะครับของรถ bmw นะครับ ตัวนี้ก็จะมี spacer มาเช่นกันนะครับ spacer ที่เรามาในกล่องจะมีทั้งหมด สาม เวอร์ชันนะครับ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ส่วนปลั๊กเราก็จะมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายแค่เสียบเสียงคนก็เปลี่ยนครับครับ เรามาส่วนของด้านซับวูเฟอร์ในของ bmw เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น plug and play เช่นกันนะครับเป็นลำโพง แปด นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใส่อยู่ใต้เบาะในรถของ bmw นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด แปด นิ้ว สอง โอห์มนะครับ ซึ่งใส่แทนของเดิมได้เลย จะมีปลั๊กเสียบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้วางตำแหน่งเดิมได้ให้เสียง mid bass ที่ดีนะครับ ตัวนี้เช่นกันนะครับ ไอ พี bmw แปดสิบสอง Subwoofer Plug and Play ครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ fidela tv Thailand ขอบคุณมากครับ